เอาเข้าแล้วพี่น้อง ตอนเย็นครับผม ผมออกมาเบิ่งลอบ นึกว่าแต่วิ่งยังเข้า ผมก็เลยยกขึ้นเบิ่งก่อนบางหันนี่ โอ้ย พี่น้อง <laughs> โอ้ย โอ้โห พี่น้อง ผมเจออะไร โอ้โห ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ด้วย โอ้โห ตะกรับพี่น้อง สามตัวเบ้อเร่อครับผม โอ้โห มาออด พี่น้อง ปลากาไงครับ อื้อหือ อื้อหือ เข้าฝูง ที่แหละปลาหมอตะกรับครับ มันมาเป็นฝูงหิบพี่น้อง อู้ ปาด สามตัวบัก <laughs> ถ้าผมมามื้ออื่นน่ะนะ ผมว่าผมสิได้อีกเด้นี่ เบิ่งทรงนี่ แต่กะบ่ฮู้คือกันพี่น้องนะ เป็นการเสี่ยงดวง มันอาจจะออกก็ได้ครับผม ป๊าด บักอันนี้แหมพี่น้อง ปื๊ด ส่ำฝ่ามือครับ แม่ อยู่ในลอบนี่พี่น้อง โอ้ มีถุงอยู่ มีถุงอยู่ ถุงขยะเก่าๆ เฮาอยู่ ป๊าด เจอของดีเข้าแล้ว เปิดพี่น้อง ปลากา ต้องกลับไปชั่งแล้วครับผม อุ้ย ใหญ่อะไรขนาดนี้พี่น้อง อื้อหือ บ่กล้ายก ย่านมันหลุด เข้าฝ่ามือเลยครับ ป๊าด ผมว่าปลานิลที่แรกเห็นแต่หลังไวๆ อุ้ย เข้าสามตัว ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง หนึ่ง อีกสองตัวงามๆ ครับผม บ่เข้าหลายมื้อเลยนี่ สอง ตัวที่สอง นะพี่น้อง สอง ก็เข้าปลาขาวมาอีกสองสามตัว ปลาขาวล่อไว้นี่แหละ สาม แม่ว่ะ อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะกลับไปชั่งอยู่บ้านให้เบิ่งเด้อ ปลากาสิหนักจักกิโลพี่น้อง ใหญ่คัก มาพี่น้อง เรามาถึงค่ำครับผม เราก็ไปเบิ่งค่ำๆ นะพี่น้องเนาะ เบิ่งปลา ปลา อ่ะ มันใหญ่หลาย เดี๋ยวขอชั่งมือกันพี่น้องเนาะ มาฮอดบ้านแล้วครับ ปลากาเด้นี่ ปลาหมอช้างเหยี่ยมมันหนักจักเท่าไหร่ แหม พี่น้อง ครึ่งโล อ๋อ บักอย่างใหญ่ครับผม เกือบ 6 ขีดอะ 6 ขีดตะ ตีเท่านั้นแหละพี่น้อง อู้ ใหญ่หลายพี่น้อง เอา เดี๋ยวชั่งทั้งเบิดเนี่ย สามตัวแล้วมันได้จักกิโลกันทันเด้ สามแม่ลูกมันนี่ เอา พี่น้อง เอา โอ้ เต็มตาชั่งเลยครับ โอ้โห สามตัว 8 ขีดพี่น้อง เกือบโลนึงอ่ะ โอ้ ใหญ่หลายครับผม มันหมานครับผมพี่น้อง